และผมจะไม่แพ้ด้วย ตานี้อย่าเล่นขวาหนักนะ เล่นกลางหน่อย ยืนยื้อเฉยๆอ่ะเพราะพี่จะเล่นซ้ายต่ำ เมื่อกี้เหมือนมีซ้ายตัวหนึ่งนะ เจ็บ น็อก เฮ้ย เฮ้ย โดนอีกแล้ว น็อก มาดิ มาดิ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครเป็นปีศาจใครเป็นปีโป้ จัดมา จัดมา ไอ้น้อง มันโดดลง มันโดดลงแน่ แต่ผมยิงได้แค่เม็ดเดียว เฮ้ย เฮ้ย มันแดดไปเลยเหรอ เอาดิ อุ้ย มาดิ ผมรู้หมดเลยระเบิดฟิสมี damage เท่าไหร่ จะทบ snipe ได้ไหม ผมรู้หมด เพราะผม มีตรงนี้ไง ไปเล่นบ้านให้หมด ไปเล่นบ้านให้หมดเลย ขึ้นไปเลยนะ แดดขึ้นปิดบันได ปิดไปเลยอ่ะ ปิดไม่ต้องให้ใครขึ้นแล้ว แล้วปล่อยพี่ล่างคนเดียว ถ้าเองจะลงก็ค่อยลงทางหน้าต่าง เฮ้ย บ้านหมดหรือเปล่าเนี่ย ลาลงมา ลงมาหน่อย โอ้โดนว่า โดน กูโดน โอ้ น้องไม่ลงเลยอ่ะ พี่ยิงเจ็บสองตัวฝั่งนั้นน่ะโห ขี้แอค ไอ้หน้าหมา ยิงยังไม่ถึงกูเลยยังแอค โอ้ ไม่ไหวว่ะ ไหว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 สู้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 เดี๋ยวพี่สั่งแผนเองโอเคป่ะ อย่าเสียสติลงไปเลย ลงไปเอาตัวขวาล่างที่ติดโมโค ลงไปเอาตัวขวาล่างที่ติดโมโคก่อน เออ สวย หลัง barrier มีตัวหนึ่งกับไอ้วอลชมพู ไอ้วอลชมพูมี โอ้โห เดินยังตก เออ มาดิ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายพี่คิดว่าอยู่หลังบ้านไม่ก็อยู่ โอ้ย ไอ้วอลดำ ไอ้วอลดำระเบิดอะวิ่งไปหา ไปแล้ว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 เฮ้ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อยเหลือร้อยเดียว ไม่สามารถ1-1ได้ เฮ้ย ไอ้เงาอ่ะเดี๋ยวอีกตัวทำไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ชุบก่อนชุบก่อน ก่อนนั่ง ว้าว เสียวมาในนี้เดี๋ยวนี้เกือบมองเลย